การต่อสู้ระหว่างคู่นี้นะคะ ต้องเป็นการต่อสู้ที่ใหญ่มากๆ และสนุกมากแน่นอน รถถังปะทะนาบิล นี่เป็นแฟนคลับของทั้งคู่เลยค่ะ ใครเก่งที่สุดก็ชนะไปเลย เพราะว่าเลือกเชียร์ไม่ถูกค่ะ ทั้งคู่เนี่ยก็มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่ต่างกัน ข้อได้เปรียบของรถถังคือ ประสบการณ์ของเขาที่ต่อสู้มาแล้วหลายร้อยไฟต์เจอคู่ต่อสู้มาแล้วหลายรูปแบบ ข้อได้เปรียบของนาบิลคือระยะเอื้อมของเขาแขนและขาที่ยาวๆของเขา และส่วนสูงที่สูงถึง 192 เซนติเมตร ในขณะที่รถถังเนี่ยสูง 168 เซนติเมตร ห่างกันถึง 24 เซนติเมตรค่ะ ข้อมูลส่วนสูงเนี่ยเอามาจากทางวันนะคะ ซึ่งมันก็ดูน่าสนใจมากๆค่ะ หลายๆ คนบอกว่าไม่ได้หรอกส่วนสูงต่างกันเกิน แต่คู่ต่อสู้ของนาบิลทุกคนเนี่ยก็เตี้ยกว่านาบิลหมดเลยนะคะ หลายๆ คนคงจะบอกว่าไม่ได้หรอกคนละรุ่นกัน แต่อย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้รถถังมีปัญหาเรื่องทำน้ำหนัก ก็เป็นไปได้ว่ารถถังก็ต้องขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวท ไม่ว่าใครจะคิดยังไงนะคะ แต่นี่คิดว่านี่เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจมากๆ แล้วมาดูกันค่ะว่าแฟนมวยว่ายังไง รถถัง 135 ปอนด์ไม่มีใครสู้แล้ว สู้ไปก็แพ้รถถัง รถถังต้องไปสู้ 145 ปอนด์ถึงจะเจอของแท้ นาบิลจะชนะครับ ถ้าเจอรถถัง รถถังเสียเปรียบเยอะมาก ยากมากที่จะเข้าไปต่อยหมัดนาบิล ดูอย่างซอลินอูสิเจ็บหนักสุดๆ ผมว่าไม่สมควรเพราะเกรดมวยนาบิลยังห่างรถถังแล้วจะลดเกรดลงมาทำเพื่อ หากรถถังพบนาบิลผมทายว่ารถถังเจ็บหนักแน่ สุดท้ายอาจแพ้ความยาว ขาหักไอ้ถังเตะตาย ผมว่านาบิลชนะรถถังได้นะ รถถังเสียเปรียบช่วงเยอะ รถถังชนะน็อกนาบิลนอนกระแทกเวที เข้าไม่ถึงตัวนาบิลหรอกครับ จัดมาตอนนี้ก็เสียมวยรถถังวันไม่จัดหรอก การตลาดพังหมดลูกรักกระแสดับ นาบิลยังไม่ต้องเจอกับรถถัง เพราะรถถังเนี่ยจอมแข็งแกร่งเตะขาต่อยท้องเจาะยางแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนต่อยกับซุปเปอร์เล็ก และรถถังแก้ปัญหาบนเวทีเก่งอยู่แล้ว ถ้าชกกันจริงๆ ให้รถถังชนะ รักทั้งสองครับให้ชกกับต่างชาติและคนอื่นดีกว่าครับ ทานเข่านาบิลไม่ได้หรอกเวลาเข้าวงในนอกจากรถถังจะใช้ไม้เด็ดคือหมัดหนัก เขาทำได้เพราะรถถังหมัดหนักพอจะล้มนาบิลได้ พิกัด 135 รถถังชนะถ้า 145 ปอนด์นาบิลดีกว่า สมัยบิ๊กซังยิ่งใหญ่การประกบคู่มวยน้ำหนักเป็นตัวแปร สมัยนี้ก็ยังเป็นน้ำหนักนะคะ ต่อให้ซุปเปอร์เล็กก็เถอะคงไม่อยากสู้กับนาบิลหรอกที่ชนะครั้งที่แล้วเพราะนาบิลยังอ่อน รถถังคงเป็นได้แค่รถซาเล้งถ้ามาสู้กับนาบิลเฉกเช่นเจ้าซอแห่งเมียนมาผู้ทรงพลังยังทำอะไรเจ้านาบิลไม่ได้ ช่วงนี้อย่าว่าแต่รถถังเลยต่อให้ซุปที่นาบิลเคยแพ้ก็หนีไม่อยากชกด้วย นาบิลอ่อนเกินไปไม่ผ่านรถถังอย่างแน่นอนสรีระร่างกายมันต่างกันแถมอาวุธมวยไทยครบเครื่อง ยากที่จะเอาชนะนาบิลได้เหมือนตัวอย่างอดีต ดีเซลน้อยที่เอาชนะสามารถได้อย่างระเนระนาดทั้งๆที่สามารถคือยอดมวย ที่ปราบนักมวยในรุ่นเดียวกันและรุ่นพี่มาเกือบหมด แต่เมื่อมาเจอทั้งสูงทั้งใหญ่อย่างดีเซลน้อยก็เรียบร้อย รถถังจะโดนน็อกแน่นอน รถถังจะเหมือนมวยพม่าที่แพ้นาบิล รถถังอย่าเสี่ยงโดนน็อกแน่นอน ใครเจอนาบิลตอนนี้ลำบากแน่ๆ เพราะความยาวความใหญ่ไม่เคยปราณีใครเก่งแค่ไหนก็ตายได้ ผมว่าถังเอาอยู่ต่อยมวยอ่านเกมคู่ชก รถถังก็เบอร์หนึ่งของการตัดลำตัว รถถังฉลาดผมคิดว่าเอาอยู่ ความสูงมันเกินไปต่อยไม่ได้ อยากดูมากเลยครับคู่นี้ รถถังสู้ไม่ได้เลยเพราะความสูงนาบิลชนะขาดลอยแน่นอนเข้าไม่ถึงครับ ถ้าต่อยกันจริงก็สนุกน่าดูน่าชมมาก รถถังต้องเดินอัดลำตัวสลับศอกแต่ต้องระวังเข่าของนาบิลด้วย นาบิลสู้รถถังไม่ได้เพราะรถถังเก่งที่สุดแค่ค่าตัวก็ห่างกันนับ10เท่า ศักดิ์ศรีบารมีมวยห่างกันหลายเท่าตัว นาบิลจะเอาอะไรไปสู้ รถถังจะเข้าถึงนาบิลไหม น่าคิดนะ รถถังสู้ไม่ได้หรอกเหมือนซอลินอู อย่าเลยเสียมวยดีๆ สูงเกินได้เปรียบคู่ต่อสู้เยอะฝากให้นักมวยคนไหนก็แล้ว แต่ถ้าคิดจะชกกับนาบิล ต้องเจาะยางเก่งจริงๆ เพื่อเปิดทางไปต่อยลำตัว ถ้าไม่เจาะยางทุกครั้งก่อนเข้าหาตัว อย่าไปชกกับนาบิลเลยครับ ถ้ามองในทางฝีมือกินรถถังยากเพราะรถถังฝีมือชั้นสูง โอกาสนาบิลสู้ได้ ยากวิธีเดียวที่นาบิลจะชนะ ทุบรถถังให้อยู่ก็มีโอกาส ไม่แน่หรอกรถถังไม่ธรรมดาตามความคิดผมส่วนนาบิลล็อกคอตีเข่าใส่หน้าคู่ต่อสู้ แต่กับรถถังจะกอดได้ไหม การเตะขารถถังก็ไม่ธรรมดาบวกกับหมัดที่แม่นหนักพร้อมกับสมองมวยที่สุดยอดแล้ว ส่วนตัวคิดว่าไม่ไหวครับหลังๆมานาบิลอาวุธหนักและครบเครื่อง อุปสรรคคือร่างกายถังเล็กกว่ามาก ถ้าตัวเท่ากันได้อยู่ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ฝีมือความแข็งแกร่งรถถังไม่เป็นรอง ถ้าฝีมือความแข็งแกร่งไม่เป็นรองแน่นอนค่ะ เจอเข่าสองชั้นเข้าปลายคางจุดตาย มันก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน ไม่น่าไหวครับ เตี้ยกว่าเขาเยอะนาบิลไม่ให้ถังเข้าวงในแน่นอน ตอนแบกน้ำหนักซุปเปอร์เล็กก็เห็นชัดถ้ารูปร่างเป็นรองมาก ถังเข้าถึงยากครับ ถังสู้ยากครับ นาบิลสูงเกินไป รถถังอาจโดนเข่าเสียบน็อกเลยทีเดียว เพราะรูปร่างเสียเปรียบเยอะ นาบิลจะโดนน็อกแน่ รถถังเก่งกว่า ท้องบางๆอย่างนาบิลไม่รอด รถถังเป็นรองอย่างน้อย2 ต่อ 1 และอาจถูกน็อกได้มันเตะหัวเข่าและถีบหน้าได้อย่างสบาย ไม่ได้ยาวอย่างเดียวแต่เก่งและแข็งแรงด้วย เหมือนวิกเตอร์นักแบดของเดนมาร์กที่ทั้งยาวทั้งไวทั้งแรงใครก็สู้ได้ยาก รถถังจะไปสู้นาบิลได้อย่างไรเข้าไม่ถึงไม่แน่อาจโดนหมัดยาวๆนาบิลแล้วร่วงแบบนักรบ ความสูงมันต่างกันถ้ามาต่อยกันมันจะเสียมวย ความเห็นเยอะมากค่ะ นี่คือคัดมาแล้วนะคะ มีทั้งคนบอกรถถังจะน็อกนาบิล นาบิลจะน็อกรถถัง เดี๋ยวจะเสียมวยบ้างล่ะ เจอกันไม่ได้หรอกความสูงมันต่างกันเยอะเกินไป ถ้าจะคิดแค่เรื่องความสูงนะคะ นาบิลสู้ใครไม่ได้เลย เพราะทุกคนในรุ่นเนี่ยก็เตี้ยกว่านาบิลหมดเลย แล้วทุกๆคนคิดว่ายังไงคะ รถถังกับนาบิลมีสิทธิ์จะได้เจอกันไหม และถ้าเจอกันเกมจะออกมาเป็นยังไงคะ ใครจะแพ้ ใครจะชนะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ